มาเดี๋ยวผมให้ทองตัวแรกให้แฟนผมเป็นคนเปิดก่อน เดี๋ยวผมไปเรียกแฟนแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไรนะ
อธิษฐาน10เลย เราเชื่อไงว่าการบูชาแฟนเนี่ย มันจะได้แต่สิ่งที่ดีงาม
คุณมีความเชื่อผิดๆอะ
เนี่ย ม่วงดิ ออกอะไรวะเนี่ยแซกฟิก วิสลิส
สงสารอะ
เฮ้ยไม่แย่เราปลอบใจตัวเองไง เราย้อมใจก่อนไง
คุณใช้ดวงคุณต่อนะ
อ้าวเอาแค่นี้เหรอ โอเคก็ได้ครับมาพวกเราชาวเรามาต่อกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวผมเปิดเอง มือทอง อยากได้เจ้าสาวชุดม่วงอ่ะ อยากได้ผู้หญิงชุดม่วงใส่สูทอ่ะใส่หมวกเท่ๆอ่ะ มาโลที่40 40ยังไม่ออกออกเป็นคีระละเฮ้ยเซทอสหายไปไหนวะตัวใหม่แท้ๆไม่มาเลย40ยังไม่ออกเนาะ อ่ะ โลที่50ยังอยู่ อะไรวะเนี่ย กูกดผิดตู้วะเนี่ย มาเดี๋ยวขอแลกแป๊บนึงขอแลกแป๊บนึง อ้าวผมเปิดอาวุธเหรอ เอ้า มาเปิดอาวุธก่อนมา เปิดอาวุธก่อนก็ได้อะมา ให้มันออกทองก่อน อันนี้คือ เราเปิดไปเท่าไหร่50เนาะ50 60ไอ้เหี้ยซึมว่ะ เริ่มซึมแล้ว เริ่มไอ้เหี้ยเริ่มเหงื่อออกแล้ว70เฮ้ยนึกว่าซึมแล้วนึกว่าซึม เหี้ยเอ้ย ยัง <laughs> โอเคโอเคสำหรับตู้อาวุธถือว่าประสบความสำเร็จ ไม่หลุดเลทเนาะ จบสวยจบสวยตู้จบสวยอยู่ มาตู้ตัวละคร ตู้ตัวละครนี้ยังไม่ได้เปิดเลยเราเปิดไปแค่11โร ก็ว่าอยู่ดีนะคุณน้องบอกอภิวัตเตือนให้เมื่อกี้นี้คือหาแล้วเปิดไป20เกือบได้หาแล้ว เอ้ยไม่ได้ดิ แบบนั้นถือว่าทำไม่ถูก อ่ะ21โอ้ เบิร์น2โอเคไม่แย่ไม่แย่ถือว่าออกมาดีอยู่21เนาะ31โทมะซีไหนวะโทมะผม ลืมละ จริงๆจริงๆตู้เนี้ยผมแอบหวังตัวโทมัส C6 ไว้พอสมควรนะเพราะอยากจะลองเล่นทีมเบอร์เจียนดู C5 ละ C5 ละใกล้ความจริงละ มาเดี๋ยวเราต่อเลย กดไปกดตู้ RTM เนี่ยฮาเลยนะ เมื่อกี้31เนาะ41เซทอส C2 51ไป51มา ยังใจคอกูไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย อยากได้เจ้าสาวชุดม่วงอ่ะอยากได้เจ้าสาวชุดม่วงอ่ะ กูบอกว่าต้องการผู้หญิงชุดสีม่วง ไอ้เหี้ย แม่งออกมาจริงแม่งสีม่วงจริงแม่งแบบ ปวดใจปวดใจ ปวดใจอยู่พอสมควร60แล้วเนาะ อันต่อไป70ต้องออกต้องออกอันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้วไม่ผิดโผ กูกดถูกตัวไม่ใช่กดเอาไทแอมนี่ฮาเลยนะ ไม่มีผิดโผไม่ผิดโผ